วันนี้เราจะมารีวิวอันนี้กัน ก็นะตามที่ได้เห็นชื่อคลิปไป วันนี้สิ่งที่ผมจะเอามารีวิวให้ดูกันก็คือเป็นกล่องของ iu Concert แบบ Blu-ray นะครับผมซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างนะ ข้างในนี้เนี่ยจะมีแผ่น Blu-ray ทั้งหมด สอง แผ่น มี photobook หนึ่งร้อย หน้า หนึ่ง อัน มีมินิโปสเตอร์ สาม แผ่น มี paper frame บวกโปสการ์ดเนี่ยห้าอัน แล้วก็มีฟลอยโปสเตอร์หนึ่งแผ่นก็คือมีโปสเตอร์แผ่นพับเนี่ยหนึ่งอันนะ โอเค ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูก่อนว่ากล่องเนี่ยหน้าตาเป็นไงกล่องเนี่ยจะหน้าตาประมาณนี้ นี่กับด้าน ก็เดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดละกันว่าตรงนี้มีอะไรบ้างมันจะเห็นไหมเนี่ย มันไม่น่าจะเห็นนะ เอาเป็นว่าผมอ่านให้ฟังละกัน คือตรงนี้เขาจะบอกว่ามันเป็นขนาดหน้าจอเท่าไหร่ มีระบบเสียงอะไร มีซับไตเติลอะไร แผ่นหนึ่งแผ่นสอง มีความยาวเท่าไหร่นะ โอเค เรามาเปิดดูข้างในกันเลย เอาละ เปิดแล้วนะ ฟับ แล้วก็ฟับไหว นี่ อันนี้คือหน้าตาข้างในก็อันแรกเลยที่จะเห็นเนี่ยก็คืออันนี้น่าจะเป็น paper frame อันนี้น่าจะเป็น paper frame ส่วนสองอันนี้จะเป็นแผ่น Blu-ray ที่เอาไว้ดูคอนเสิร์ตนะ เดี๋ยวเอาแผ่นให้ดูก่อนแล้วกัน แผ่นก็จะหน้าตาประมาณนี้ นี่ อันนี้แผ่นที่สอง ส่วนอันนี้จะเป็นแผ่นที่หนึ่ง จะหน้าตาประมาณนี้เนาะ โอเค มา เดี๋ยวผมจะแกะในส่วนของอันนี้ให้ดู อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนี้ก่อน อ่า จะหน้าตาประมาณนี้ อันนี้เนี่ยจะเป็นแบบ paper frame ที่เอาไว้แบบพอเรากางแล้วเนี่ย มันจะตั้งได้เนี่ย จะเห็นถ้าสังเกตนะ อันนี้จะเห็นรอยที่ทำให้เราพับ แล้วก็จะสามารถตั้งเป็น paper frame ได้ โอเค ต่อมาเลยนี่ก็คือจะเป็นโปสการ์ดจำนวน ห้า แผ่น อันนี้จะเป็นรูปแรกหน้าตาอย่างนี้ อันนี้จะเป็นรูปอันที่สอง ส่วนอันนี้อันที่สาม อันนี้อันที่สี่ อันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าจะมีอยู่ทั้งหมดจำนวนเนี่ยอันนี้สี่อัน แล้วก็รวมกับอันนี้อีกหนึ่งอันก็จะเป็นห้าอันตามที่เขาได้บอกเอาไว้เดี๋ยว อันนี้เราจะมาเก็บอันนี้ไว้ก่อน โอเค ต่อมาที่จะมาเปิดเนี่ยอันนี้คือโปสเตอร์แผ่นพับที่เขาบอกมานะเดี๋ยวแกะให้ดูเราเปิดให้ดู อันนี้จะเป็นหน้าตาของโปสเตอร์ผมไม่รู้ว่าเขาสุ่มหรือเปล่านะแต่ที่ผมได้จะหน้าตาแบบนี้ ก็สวยใช้ได้เลยก็เขาพับมาก็อืมก็จะหงุดหงิดตรงรอยพับนิดหน่อย อันต่อมาที่จะมารีวิวก็คืออันนี้ มันคืออะไรนะ มันคือมินิโปสเตอร์สามแผ่น อันนี้ อ่ะเดี๋ยวแกะอันนี้ออกก่อน ฟับนี่อันนี้จะเป็นแผ่นแรกหน้าตาแบบนี้ แล้วก็ อันนี้จะเป็นแผ่นที่สอง อืม ส่วนอันนี้จะเป็นแผ่นที่สามจะเป็นในลักษณะแนวนอน โอเค อันนี้ก็จะครบแล้วในส่วนของที่เป็นมินิโปสเตอร์ ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็น photobook หนึ่งร้อยหน้า หน้าตาแบบนี้ อ่ะให้ดูด้านหลังด้วย ด้านหลังก็ไม่มีอะไร สกรีนชื่อเอาไว้ว่าเป็นคอนเสิร์ตชื่ออะไรโอเค ในส่วนของอันนี้เนี่ยสิ่งที่เขาจะให้มาด้วยเนี่ยจะเป็น ในส่วนผมไม่รู้ว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยผมจำไม่ได้ละซื้อมานานละเพิ่งได้ มีโอกาสมาแกะรีวิวก็จำไม่ได้แล้วว่านี่คืออะไรอ่ะ อันนี้เขาให้มาสองใบสิ่งที่ผมได้เนี่ยจะเป็นสองอันนี้ photocard อ่ะผมจำไม่ได้อ่ะว่ามันคืออะไร โอเค เดี๋ยวมาดูข้างในกันว่ามันจะมีอะไรบ้างอันนี้ จึ๊บ อันนี้ก็จะเป็น track list ว่า จะมีเพลงอะไรบ้างของแผ่นที่หนึ่งและแผ่นที่สอง ส่วนที่เหลือก็จะเป็นรูปภาพ ให้ดูเยอะนี่จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ไม่มั่นใจ ก็สวยสวยเลยนะ ใช้ได้เลย เขาทำมาค่อนข้างที่จะดี อ่ะ อันเนี้ยมันต้องผมว่ามันต้องแบบซื้อมาดูเองอ่ะไอ้ photobook อะไรพวกเนี้ย มันถึงจะได้แบบอารมณ์มากกว่าว่าเออมันสวยนู่นนี่นั่นนะ คร่าวๆเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเปิดให้เร็วๆก่อนครับ อันนี้ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นในส่วนของเออเพลงเพลงสุดท้ายของแผ่นที่หนึ่งนะอันเพลงนี้เขาอัพลง YouTube ช่องของ iu ช่องหลักด้วยนะไปลองตามดูกันได้ โอเคคร่าวๆก็จะประมาณนี้ เอาล่ะที่มารีวิววันนี้ก็จะมีประมาณนี้จะเป็นในส่วนของ แผ่น Blu-ray คอนเสิร์ตของ iu ซึ่งผมก็ได้ดูไปบ้างแล้วยังดูไม่จบเลยเรียกว่าไม่มีเวลาดูแล้วกันก็ เอาเป็นว่าถ้าเกิดชอบก็นะฝากกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยช่องนี้เป็นช่องรีวิวของเล่นที่รีวิว K-pop มากกว่าของเล่น ส่วนครั้งหน้าเนี่ยผมจะรีวิวอะไรเอาเป็นว่าผมบอกเลยแล้วกันครั้งหน้าผมจะมารีวิวอันนี้ให้ดู iu อีกแล้ว อ่ะอยากรู้มันคืออะไรรอดูคลิปหน้าถ้าอยากดูเด้อโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ